ตัวนี้จะเป็นลูกปัดจีนนะคะ หรือลูกปัดเม็ดทรายเนาะ ขนาด 2 มิลนะคะ สีดำยี่ห้อ ABC นะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ สีเทา ไซส์ 2 มิลนะคะ ไซส์ 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ สีเทามีครบไซส์นะคะ 2 3 4 เนาะ แบบนี้นะคะ สีเหลืองขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ แบบนี้นะคะ 2 3 4 นะคะ สีม่วงขนาด 2 มิลนะคะ จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ ม่วงพาสเทลนะคะ ขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะม่วงสีบานเย็นตัวนี้ขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีแดงขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ สีชมพูขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ ชมพูนมแบบนี้นะคะ ขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิล 4 มิลเนาะ สีชมพูลิ้นจี่นะคะ ขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิล เขียวเข้มพาสเทลนะคะ ขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีน้ำเงินขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ ฟ้านมขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิลนะคะ สีกรมแบบนี้นะคะ ขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ สีเขียวพาสเทลขนาด 2 มิลนะคะ 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ ฟ้าเข้มขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิล 4 มิล น้ำเงินอ่อนพาสเทลขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิล ขนาด 4 มิลเนาะ สีขาว 2 มิลเนาะ 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ เขียวตองขนาด 2 มิล 3 มิลนะคะ 4 มิลเนาะ สีส้มขนาด 2 มิล ขนาด 3 มิลนะคะ 4 มิลนะคะ เขียวเข้มเนาะ 2 มิล 3 มิล ขนาด 4 มิลเนาะ สีทองเนาะ ขนาด 2 มิลนะคะ ขนาด 3 มิลเนาะ ขนาด 4 มิลนะคะ น้ำตาลขนาด 2 มิลนะคะ 3 มิลนะคะ 4 มิลเนาะ ก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ